โอ้ย
ทั้งหมดจ้าแจ๋ว
ครับผม
ไอ้ตัวเตี้ยมาอยู่ข้างหน้าเลย
โอ้ย
โอเคอยู่
โจ๊กอยู่ไหนฮะโจ๊ก
อยู่ที่ไหน
ไม่น่าเปิดเลย
นักเรียนทำความเคารพหน่อยดีกว่าสวัสดีครับ
นะครับเข้าสู่คลาสของเรากับโรงเรียนเรียนดี กับนักเรียนในคลาสนี้นะครับก็คงจะได้ติดตามเรื่องราวสุดเกรียนของพวกเขากันไปบ้างนะครับแล้วก็ยังได้พบกับบทลงโทษสุดเกรียนของสารวัตรแจ๊สของเราอีกด้วย
แต่วีคแรกทำไมแบบบทลงโทษมันแบบ soft มากมันเบามากอ่ะคุณแจ๊ส
ผมบอกตรงว่า ผมจะค่อยๆทยอยของดีๆออกมา ผมจะใช้ของที่ไม่ซ้ำกัน
ครับผม
เดี๋ยวได้เจอแน่นอน
ครับผม
อยากเจอให้เจอแบบว่าแบบไม่ตั้งตัวเลย
โอ้โหอยากให้เจอแบบว่าเตรียมตัวแบบแทบไม่ทันเลยทีเดียว
ครั้งที่แล้วนี่
ครับ
คุณโจ๊กนะฮะ
ครับผม
คุณตีนะฮะออกมาหน้าชั้นนะ
ครับผม
เดี๋ยววันนี้นะบอกตรงว่า3คลาสที่ต้องเจอเนี่ย
ครับ
4คลาสที่ต้องเจอเนี่ยได้ออกมาครบทุกคนแน่นอน
ครบทุกคนแน่นอน
ใช่ไหม
แหมคุณตีวีคแรกคุณโดนไปเยอะเลยนะฮะ
ครับผม
ยังไม่ขึ้นกับสารวัตรเบียร์ผมบอก
อยากจะบอกเลยว่าตามนี้ด้วยนะครับ
โอ้โห
แต่ว่ามานักเลงเลยแต่เชื่อว่าสาวๆก็น่าจะเข็ดหลาบเหมือนกันหลังจากเห็น การลงโทษที่รู้สึกว่าถ้าทำอะไรออกไปก็อาจจะดูไม่น่ารักแต่ว่าถ้าคุณแจ๊สบอกว่ากฎมันก็คือกฎ
ครับ
ถ้าสุดท้ายตอบผิดก็ต้องโดนลงโทษ
ใช่ครับคนอย่างผมนี่ผมบอกตรงเลยกฎคือกฎ ไม่ว่าจะเป็นผู้ชายผู้หญิงกฎคือกฎ กฎกติกา
กติกา
ผมพูดกฎกติกาผมพูดผิดตรงไหนเนี่ย
ก็ไม่ได้ว่าอะไร
ก็บอกแล้วไงผู้หญิงผู้ชายกฎคือกฎ
ครับผมกฎหมดแหละ
กฎหมด
ครับผม
และกฎหมด
แล้วถ้าบุโกะกฎไหมบุโกะก็ต้องเป็นกฎ
กฎเป็นกฎไหม
ก็ต้องเป็นกฎเหมือนกัน
ครับ
แต่จะไม่เกี่ยวกับผมนะ
ครับ
โอเคตอบผิดนะก็ต้องโดนลงโทษนะแต่ตอนนี้เดี๋ยวให้เตรียมใจก่อนละกัน
ครับผม
ประจำคลาสครับ
เชิญ นักเรียนประจำคลาสเรียบร้อยแล้วนะครับแต่ว่าคิดว่าน่าจะสนุกมากยิ่งขึ้นถ้าเกิดว่าบทลงโทษเนี่ยนะครับโดนกันเป็นหมู่คณะเพราะว่าตอนคราวที่แล้วนี่ก็แอบเสียดายเหมือนกันพี่โจ๊กของเรานี่กินแบบปีโป้คนเดียวอิ่มเลยอ่ะ
ผมบอกแล้วถ้ายิ่งโดนคนเดียวเด่นๆนี่นะโอ้ภาพสวยงามครับ ภาพสวยงามกันภาพแห่งความอับอายภาพความเจ็บปวด ชัดเจนมาก
ปีโป้นี่ไม่ใช่ประเด็นเลยหัวนี่หัว
ฝึกเอาไว้ฝึกเอาไว้
ไว้จะได้สอนลูกได้อ่านออกเสียงให้ถูกต้อง
กระตุ้นประสาทครับกระตุ้นประสาทนะครับผม เพราะฉะนั้นนะฮะ ฟังอยู่ไหมเนี่ย เวลาพูดจะยืนมอง แหมทำอย่างมันส่งเพื่อขึ้นรถไฟ
เฮ้ยน้องมีพวกเยอะนะ
นะ
รุ่นแบบ
มีพวกเยอะเลยเหรอ
แมนทั้งนั้นเลย
น่ารักไหมเพื่อนน่ารัก
ขึ้นเสียงอยู่เลย
นะ
เมื่อกี้ขึ้นเสียงอยู่เลย
แถวผู้หญิง
เมื่อกี้แถวเยอะแยะจะเลี้ยวมาแถวนี้อยู่นั่นแหละ
ผมคนอย่างเงี้ยครับ
คนไหนสารวัตรนักเรียนชอบคนไหนวันนี้มีผู้หญิงสองคน
มีจากเตรียมอุดมกับสวนกุหลาบนนทบุรี
เตรียมอุดมกับ สวนกุหลาบใช่ไหมครับ ขอเป็นสวนอุดมแล้วกัน น้องน่ารักน้องน่ารักทั้งคู่เลยนะครับผมบอกไว้ก่อนนะฮะระวังตัวให้ดีตอบคิดก่อนนะครับแล้วค่อยตอบว่าบทลงโทษเห็นตั้งแต่ครั้งแรกแล้วนะครับผมโดยเฉพาะคุณผู้โกะนะฮะผมเล็งไปแล้วนะฮะเด็กคนนี้นะฮะอาจจะไม่ทะเลาะกับเพื่อนแต่ว่าเป็นคนก้าวร้าว
ทำไมฮะ
ก้าวตรงไหนพื้นร้าวตรงนั้น เดี๋ยวเจอครับระวังตัวให้ดี สาวมา
บทซีนของเราแค่ช่วงเวลานี้เท่านั้นเดี๋ยวซีนก็จะมาอีกทีนะครับพร้อมบทลงโทษที่ไม่รู้ว่าจะเบาหรือว่าหนักกันแน่
ถูกต้องครับนะแต่ว่าเขาการันตีไว้แล้วว่าวีคนี้หนักขึ้นอย่างแน่นอนนะครับนะแต่ว่ามาเริ่มกันที่วิชาแรกของเราเลยดีกว่านะครับ
วิชาอะไรครับ
น่าจะถูกใจนะครับเป็นแฟนที่มาเอาใจช่วยในวันนี้ด้วย
ครับผม
นะครับว่าวีคนี้ครับเขาจะต้องมายืนหน้าชั้นแล้วนะครับวิชาสลนสร้างเสริมลักษณะนิสัยจะเหมาะกับใครไปกว่าคนนี้ครับนี่เลยคุณแกงส้มเชิญ
มี FC ในคลาส
ครับผม
แกงส้ม
ครับผม
แกงส้ม
มาแล้วอาหารจับไว้ให้เขาหน่อยได้
เหมือนให้อาหารสัตว์ ไปวันนี้ผมอยากจะบอกนิดนึงขอแทรกนิดนึงวันนี้นะครับไม่ใช่แค่แฟนคลับแกงส้มนะครับ มีแฟนคลับพี่ตุ้ย
แฟนมาเหรอแฟนคลับผมแฟนคลับพี่ตุ้ยผสมผสานตรงนี้แหละครับ ขอยืมเสื้อเขายืมเสื้อแกงส้มมาใส่
ฝากสวัสดีพี่ตุ้ยด้วยครับ
ว่าทั่วถึงทั่วถึง
วันนี้รักเคสรักเคส
ครับผม
แปลกจังเลย วิชาสร้างเสริมลักษณะนิสัย
ครับผม
แกงส้มจะต้องเสริมลักษณะนิสัย
ผมว่ามันน่าจะเกี่ยวข้องกับคำถามนี่แหละซึ่งหลายคนจะต้องมีอึ้งแน่นอน
ครับ
ว่าเฮ้ยอย่างกับเขาเนี่ยนะแบบมันมีเรื่องราวอย่างนี้ด้วยเหรอนะครับแต่ว่าตอนนี้ผมว่าเราให้ข้อมูลคร่าวๆกับเพื่อนๆในคลาสดีกว่านะครับนะพูดถึงโรงเรียนของเราก็คือ
บดินทร์เดชาสิงห์พิการเสนีหรือว่าบดินทร์หนึ่งที่ใครเขารู้จักกัน
ครับผม
คือผมก็เรียนตั้งแต่ม.1 ม.6 เลยไม่ได้ย้ายโรงเรียนนะครับ
ศิลปินดารามากมาย
ครับผม
ครับ
โรงเรียนนี้นะฮะก็
เรามีความผูกพันยังไงในโรงเรียนนี้
คือ ผมผ่านช่วงเวลาอะไรเยอะกับโรงเรียน มาเยอะมากก็จะเป็นแบบว่า ต้องเล่าก่อนว่าคือผมเนี่ยเป็นเด็กธรรมดาคนหนึ่งนะฮะเป็นเด็กธรรมดาที่ได้รับ พระเกี้ยวเกียรติยศ เป็นพระเกี้ยวเกียรติยศเนี่ยได้เนี่ยเฉพาะคนที่ได้ 3.6 ตลอด 6 ปีเท่านั้น
แกงส้มครับนั่นเริ่มไม่ธรรมดาแล้ว
ครับผมเด็กป้าเรียนแล้ว
เด็กพิเศษนี่คือ
พิเศษความพิเศษหรือเก่งแตกต่างจากคนอื่น
เดี๋ยวคือ
อธิบาย
คือจะต้องได้ 3.5 ขึ้นไป
คือเขาจะนับเกรดเฉลี่ย6 ปี
ครับ
ได้ 3.6 ขึ้นไปเนี่ยจะได้รับพระเกียรติยศใช่ครับจะต้อง6 ปีใช่ครับ
คุณท่านต่างกับจ๊อบสอง
อุ้ย
เวลาก็ผ่านไปเป็น
ครับผม
เขาย้อนดูได้
เฮ้ยแต่เกมนั้นผมเคยเล่นนะเกมนั้น
แต่แกงส้มเนี่ยเขาก็ยังแบบ เล่นเกมไปด้วยเรียนไปด้วยคุณได้ 3.6 คุณโจ๊ก
คุณอย่าวกไปทางนั้นสิครับ
ผมจะไม่พูดแล้วว่าคุณได้0เนี่ยเกือบทุกวิชา10 กว่าตัว
10 ตัว10 ตัวไม่ใช่ทุกวิชา
เข้าเรื่องของเด็กเรียนคนนี้ดีกว่า
ครับ
ก็ยังไงได้
ก็จริงๆต้องเล่าก่อนว่าผมไม่ใช่เด็กเรียนอะไรขนาดนั้นคือเราถือคติว่าทำอะไรก็ได้ครับให้พ่อแม่ไม่ด่า
อ๋อ นี่เป็นสิ่งของเรา
ใช่ครับถึงขั้นว่าเข้าห้องปกครองเนี่ยไหว้คืออาจารย์จะว่าอะไรผมไม่ได้ผมไหว้อาจารย์อาจารย์ครับเรียกพ่อแม่ผมมาเลยครับ
ยังไงก็ได้อยากให้พ่อแม่รู้
ใช่ครับ
ซึ่งต่างจากผม ทำยังไงก็ได้ให้พ่อแม่ไม่ตัดพ่อตัดลูก
คุณโจ๊กเป็นขั้นสุดมากสุดแล้วจริงมันสุดทุกทางแต่ว่าอย่างแกงส้มคือสุดท้ายมีที่เหตุการณ์แบบมีพ่อแม่รู้เลยไหม
ไม่เพราะคือคุณตั้งใจเรียนคุณได้ 3.6 แต่ว่าคือมันมีเหตุการณ์ที่คุณ
ห้องปกครอง
มันแปลกไงว่าคุณเข้าห้องปกครองด้วยเหรอ
คุณมีเหตุการณ์ห้องปกครอง
เยอะๆอย่างผมเนี่ยเรื่องตีกันไม่ต้องพูดถึง
โอ้ยมีทุกวัน
ไม่มีเลยไม่มี เราสายมือบอลอย่างเดียวครับ
อ๋อจะเป็นคนละสายคุณตี
คนละสายนะก็จะว่าใช้กำลังไง
อันนี้สายลูกผู้ชายแล้วกัน
ลูกผู้ชายตัวจริง
สายมือบอลชอบกลั่นแกล้ง
เดี๋ยวคือยังไงทำลายข้าวของเหรอ
ไม่ ผมจะเป็น ชอบแกล้งครับชอบแกล้งคนนู้นคนนี้คนนี้แหละแล้วก็มี ครั้งหนึ่งเนี่ยคือมันเป็นช่วงปีใหม่แล้วเขาก็จัดแบบว่า งานปีใหม่ในห้องอะไรเงี้ยแล้วคนก็ซื้อสเปรย์มาสเปรย์หิมะครับที่ฉีดหน้า
เอาไว้แบบตกแต่งอะไรเงี้ย
เป็นขุยขาวขุยชมพูบ้าง
เราก็นี่เลยฉีดใส่เพื่อนทุกคนเลยฉีดใส่กระโปรงบ้างฉีดใส่กระเป๋าบ้างฉีดใส่ สนุกสนานแล้วปรากฏลองฉีดใส่ตัวเองไงฉีดใส่ตัวเองก็เพ้นเป็นแบบเขียนชื่อแฟนเขียนชื่อแฟนหน้าหลังหน้าหลังเขียนไป
ออกมาแต่น่ารัก
คิดว่าเท่ไงก็ฉีดกันเลย4-5 คนแล้วก็เดินทั่วโรงเรียนเฮ้ยเก่งเฮ้ย ทักไงแต่ไม่รู้ว่าทักดีหรือไม่ดีนะแต่เราก็ฉีกเงี้ยไปแล้วก็ไปเดินหน้าห้องปกครองเฮ้ยเท่
ครับผม โชว์ให้อาจารย์ดู
โดนเรียกเลยครับ
ครับผม
ดูว่าทำไมทำแบบนี้ผมก็ตอนแรกผมก็งงอาจารย์ครับผมแค่ฉี่ใส่กางเกงแต่ว่าอาจารย์เรียกผมห้องปกครองเหมือนผมแบบไปตีอยู่โรงเรียนนึงเลยอะอะไรเงี้ย
ก็ไปเดินหน้าห้องปกครองก็เหมือนมอบตัวแล้วนะตอนนั้น
ไม่รู้ไงนึกว่าแบบเบาๆไงนึกว่าไม่น่าจะผิดไงผมว่าโดนเรียกเลยแล้วก็นั่นแหละครับ
เรื่องก็เลยถึงคุณพ่อคุณแม่
ไม่ถึง เพราะว่าผมเนี่ยกราบไหว้อาจารย์ว่าอาจารย์ครับอะไรก็ได้ครับอย่าโทรหาพ่อแม่ผมครับแค่นั้นเลย
ผมรู้สึกว่าณเวลานั้นคือตอนนี้คุณยิ้มอยู่แต่ว่าไอ้ตอนที่คุณอยู่ต่อหน้าอาจารย์ตอนนั้นคุณน้ำตาคลอไหม
คือ
มีไหมเครียดมากไหมแบบท่านอย่าบอกนะครับขอร้องอย่าบอกนะครับอะไร
มีแต่ว่ามันจะเป็น part ของว่า อย่าบอกพ่อแม่นะครับแต่ก่อนรู้สึกว่าการที่ถูกเรียกผู้ปกครองถ้าพ่อแม่มาเนี่ยถือว่า fail มาก
เป็นเรื่องใหญ่
ว่า fail มาก
เพราะอะไรเพราะคุณพ่อคุณแม่เนี่ยได้เห็นความผิดของเราหรือเราทำเขาเสียใจ
ใช่คือผมจะไม่ชอบให้พ่อแม่แบบเห็นว่าเฮ้ยเราทำอะไรไปบ้าง
ครับผม
หมายถึงว่าเรื่องแบบไม่ดีอะไร
ครับผม
ไอ้นี่ดูเป็นคนไม่ยอมรับความ
ครับผม ว่าเป็นถือคติว่าเราทำอะไรก็ได้อย่าให้เขาเดือดร้อนอย่าให้เขาไม่สบายใจ
เข้าใจไหมเข้าใจไหม Kangsom ไม่ได้เป็นคนไม่ดี ผู้ปกครองยังแบบรู้สึกละอายต่อความ
คือเอาเป็นว่ามันจะไม่ดีก็ต่อเมื่อพ่อแม่รู้แล้วกัน
ไม่ใช่คือเราอยากให้พ่อแม่ไม่สบายใจ
แต่ไม่เป็นไรถือว่ารอดไปด้วยความมือบอลแต่ปากหวานก็เลยช่วยให้เคลียร์เคสนั้นได้แต่ว่าน่าจะมีเคสอื่นอีกไหม
มีฮะมีฮะซึ่งเนี่ยแหละนะครับก็คือเป็นคำถามของเรา
ครับ
ดูเขาแบบน่าตั้งใจเรียนดูแบบชิวๆใช่ไหมแต่ว่า 3.6 ได้แบบโอ้โห
นี่พี่โจ๊กนี่
ธรรมดา
6.3
ไปเต็มร้อย
3 คะแนนเต็มร้อย ไม่จุด
ไป
แสดงวิธีทำอะไรตรงไหนเนี่ย
พอเลิกขยี้แล้วครับว่าโจ๊กเนี่ยติดศูนย์10 กว่าตัวแล้วก็ไม่ เลิก
พอแค่นี้พวกผมงอ
ไม่ได้ว่า
ครับผมเอ้าเข้าคำถามดีกว่าครับคำถามครับ Kangsom เลยครับ วิธีการแกล้งเพื่อนของ Kangsom เนี่ยคือวิธีใดครับ ดูเขาเป็นผู้ชายเรียบร้อยดูเป็นผู้ชายที่แบบเฮ้ยตอนนั้นแบบยังไม่ได้แบบแสดงออกอะไรมากอะไรอย่างเงี้ยออกลีลา
ดูว่าการแบบ
นะครับ
แกล้งของเด็กเรียนนี่เป็นยังไง
ครับ3ข้อมาดูกันครับกอไก่ครับเอากางเกงไปซ่อนในห้องน้ำหญิงครับ
ห้องน้ำชายหาง่ายเกินไปห้องน้ำหญิงไม่น่าจะกล้า
แล้วจะกล้าเข้าไปไหมอะไรอย่างเงี้ย
แกล้งเด็กเรียน
ขอไข่ครับแอบเอากระเป๋าเพื่อนไปทาสีครับ ติดไงติดแต่เด็กเลย
ครับผมไม่อยากให้พ่อแม่รับรู้
เป็นดีไซเนอร์กระเป๋านะฮะ คอควายครับจับเพื่อนแก้ผ้าแล้วก็เอาน้ำราดครับ
น่าจะเป็นข้อของคุณโจ๊กหรือคุณตีมากกว่า
ผมว่าคุณ Kangsom นี่เถื่อนกว่าพวกผม
นี่เอากางเกงไปซ่อนในห้องน้ำหญิงก็คงเป็นกางเกงเพื่อนชายหรือเปล่าผมก็ไม่แน่ใจนะครับนะฮะเอากระเป๋าเพื่อนเนี่ยไปทาสีหรือว่าท้ายสุดจับเพื่อนแก้ผ้าแล้วก็เอาน้ำราดครับคิดว่ากอไก่ขอไข่หรือคอควายเวียนสไตล์ของแกงส้มครับ
วีรกรรมการกลั่นแกล้งของแกงส้มนะครับ
บอร์ดขึ้นมาเลยครับ
ไม่รู้จะแกล้งเพื่อนผู้ชายผู้หญิงแต่ว่าเราเสนอช้อยส์ไปแล้วตอนนี้เขียนคำตอบได้เลย
ครับผม